สวัสดีครับพวกผมนะฮะโต้ Opto Toys นะฮะคลิปนี้มาส่งมอบงานนะฮะรถ10 ล้อนะฮะ isuzu นะฮะ ดีก้านะครับ360นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับให้กับคุณ ณัฐวรานะฮะที่จังหวัดพะเยานะฮะ นี่นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ เป็นระบบเฟืองนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ ให้ดูก่อน ให้ดูคร่าวๆทะเบียน 80170 นะฮะที่จังหวัดพะเยา มีไฟเดินหน้านะไฟถอยหลังนะฮะ ไฟดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูบานเย็นนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆนะฮะ สีชมพูบานเย็นนะครับยกดำได้ นี่ นะฮะยกดำได้บรรทุกได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่ยกดำได้บรรทุกได้นะครับ กระจกเป็นกระจกนาซานะฮะ ตัวนี้นะฮะกระจกเนี่ยเป็นกระจกนาซานะฮะ หน้านี้น่าจะเป็นดี จีก้านะฮะ360นะครับสำหรับตัวนี้นะเป็นตัวโครเมียมนะครับชื่อรถนะฮะเลิศมงคลนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟบนหัวรถด้วย นะฮะนี่ครับสามารถสั่งเปิดปิดเปิดได้นะฮะสำหรับไฟนะครับ นะ นะกระจกนาซากันเลย นะฮะซุ้มล้อโครเมียมนะครับ ตัวล้อก็ทำสีใหม่นะฮะสำหรับตัวนี้ นะครับตัวดัมเวลาเรายกดัมนะครับก็ มีไฟด้วย นะครับ นี่ นะคัสซีเป็นชุดคัสซีของรุ่น1573นะครับสวยงามนะครับตามท้องเรื่องเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับอยากได้ตัวนี้ราคา 6,500 บาทนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับตัวนี้แต่งเต็มนะมีไฟร้าวนะมีไฟร้าวด้วยนะครับ3ชั้น นี่นะครับ ให้เห็นกันชัดๆนะครับบังคับได้นะฮะ บรรทุกดินบรรทุกทรายได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับดูอยู่อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe ให้ทาง OPTO Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ